แห้งขนาด
แดดแฮง ปานนั้นว่าลอกสาเบิ่งมันก็คือเก่า ใส่แนวใส่ มีปลาดุกนำครับ
ปลาดุกหลายอีหลีฝายนี่
พุ้น สามตัวพุ้น เบิ่งชัดๆ ครับ
ปลาค่อมันสิอยู่แถวนี้
โอ้ เบิ่ง
เอา นี่
เอาบาดอีกล่ะ
เอาไปละ
มันคือบาด
เอาไปโลด ปลาบาดก็เอา
ครับ ก็สวัสดี FC พี่น้องสุผู้สุคนนะครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิตการหาอยู่หากินนะครับ มื้อนี้เพิ่นสิส่อนปลานะครับ น้ำก็ข้อน ก็ฝนกำลังตกได้รอบหนึ่งนะครับ ตกได้เทื่อหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บ่อนผูกควายนะครับ บ่อนนี่ล่ะ ควายอยู่กับควายสามสี่ตัว สามตัวนะครับ กำลังนอนอยู่ พี่น้องจักหน่อยเนาะ จั่งสิพาย่างไปเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นบ่ทันอันนั้นเฮ็ดจั่งใด หานควายลุกขึ้นมาแล้ว ควายตัวนี้ดื้อ ดื้อนะครับ <laughs> หั้นกับตัวหนึ่งนะครับ หั้น บ่อนนี่ก็สิเป็นบ่อนคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมมานั่งกินอันนั้นนะพี่น้อง กินข้าวกับทอดไก่แล้วก็นึ่งลูกชิ้นอยู่บ่อนนี่ล่ะพี่น้อง จักหน่อยนะครับ ก็เพิ่นจั่งสิอันนั้น เหลืออยู่สามตัว เดี๋ยวก่อนที่จะไปสิพาเบิ่งบรรยากาศแถวนี้ก่อนเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็นี่ล่ะอยู่กับควาย อันนี้ต้นไม้ที่มันอันนั้นนะครับพี่น้อง มันเป็น บ่แม่นว่าคนตัดเด้อ ลมพายุครับ มื้อพายุเข้านั่น หักเลยนะครับ กกพอกเป็นไม้ที่พลอยนะครับ เป็นไม้ที่พลอยอยู่แล้ว เวลาถืกลมหรือว่าคนไปขึ้นนี่มันก็สิหักเร็ว เบิ่งพี่น้อง ครับ ไม้พอก นี่ล่ะ บ่อนผูกควาย หลังจากที่มันหักแล้ว มันก็เริ่มมีแดดนะครับ แต่กี้สิเป็นฮ่มเบิดแถวนี้ อีหยัง <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ฝายเทิง พี่น้องเดี๋ยวผมสิพาเดินทางไปตอนนี้เลยนะครับ ฝนก็เพิ่งตกได้เทื่อเดียวนะครับ บ่อนนี้เป็นสาบัว สาบัวนะครับ ตอนนี้ก็น้ำแห้งเคิงๆ เขาก็มาอันนั้น หว่านแล้วล่ะ ของฝายนะครับ ฝายเทิงตัวนี้ หว่านแล้วเบิดแล้ว นั่งถ่าซะก่อน เพิ่นบ่ทันมานะครับ พ่อผม ผมก็มากับอาว หั้นก็สิเป็นสวนยางครับพี่น้อง สวนยาง เลาะป่าเลาะดงต่อ ยามนั้นก็สิมีลี่อยู่นี่นะครับ ลี่เห็นบ่ อึบ ผจญภัยนำทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ผจญภัย น้ำก็เขียว ปื้อ ชาเขียว ลาวคือนานมาแท้ นั่งถ่าซะก่อน มื้อนี้ก็แดดกล้าแฮง คาดว่าฝนสิตกเด้อครับ ฝนสิตก ครับ ตอนนี้ผมก็ถ่าผู้สิมาสอนนะครับ ครับ ตอนนี้พ่อผมบ่ทันมา ถ่าพ่อผมมาซะก่อนนะครับ เพราะว่าพ่อผมกับอาวผมสิเป็นผู้สอน ผมก็สิเป็นผู้บันทึกวิดีโอนะครับ ให้ได้รับชมวิถีชีวิตการหาอยู่หากิน ตอนนี้คนสอนก็มาล่ะ เบิ่ง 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 อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ไปบักดิก แน่ลืมเอาหมวก ดอย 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 มาพี้ อันนี้บักดิกกับอีดานะครับ บักดิก อีดา อีดอยอยู่พุ้น โอ้ย แห มองใหญ่บ่นี่ โอ้ แม่นแหใหญ่บ่ สามโตมันก็มานำพ่อผม มันติดคนนะครับ หมาพวกนี้ เป็นแหใหญ่
เอามันคักเลย โอ้ยมันเลยเนี่ย
แดดแฮงนะครับ ตอนนี้แดดแล้วก็อ้าวนำ
มาฮอดแฮง
อุ้ย ปลาสิบ่อันนั้นเหย้าตายบ่เว้ย แดดปานนี้
แกไปคุณบ่
เอา มัน
สอนมา
สอนไปที่ล่ะ สอนไปที่
เบิ่งหมาพวกนี้อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ตอนนี้กำลังสอน
มันบ่ได้หมิ่นหยังในตัวกูว่ามันเป็น
ฝนตกน้ำนึ่งเว้ย จังหวัดบ่หมิ่น
เออ ลงมือว่านเนาะ จังว่าโอ้ยน้ำ
อ้ายกับน้องเพิ่นกำลังสอนปลา สิได้จักโตเบิ่งครับ
ปลามันเห็นว่ามัน
ปลาซิวคือบ่ว่อน
เรือได้พ่อนนี่ ปลามันพอได้เป็นขี้
ชาเขียวนะครับ สอนอยู่สาชาเขียว <laughs> สอนมาเบิ่งมันสิได้บ่ พวกนี้ก็กองเชียร์นะครับ สามโต
เย็นอยู่ข้างล่าง
แล้วแดดแฮงขนาด
แดดแฮง ปานนั้นว่าลอกสาเบิ่งมันก็คือเก่า ใส่แนวใส่ ถังก็บ่ได้เอามานำแม่นบ่
ขึ้นอยู่บ่
ขึ้นตัว
เอามาพี้ ห่มพี้ โอ้ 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 ปลาคือหลายแท้ ปาดเบิ่งพี่น้อง มีฮอดปลาดุกนำ ปาด สอน 2 บาทก็พอกินนะนี่ มีปลาดุกนำครับ
ปลาดุกหลายอีหลีฝายนี่
พุ่น สามตัวพุ่น เบิ่งชัดๆ ครับ
ปลาคอมันสิอยู่แถวนี้
ตมมันบ่เลิกบ่พอจังว่ามันนั่นได้ ตมบ่เลิก เลิกบ่ เอาใส่เนี่ย สี่โตพุ่นตัวนี้
หักเงี่ยงซะก่อนหน่อย นี่มันสิอยู่นี่ปลาดุก
วิธีเอาปลาต้องหักเงี่ยงออก
สี่โต
สี่โต
เอานี่ครอบหัวมันนี่ ตีนแห้ง
ๆ ย่านนะเนาะมึง
นั่งอยู่ดีๆ อย่ามากวนคน สี่โต ปลาดุกใหญ่ ต้องเอาเงี่ยงมันออก บ่นะมันสิ ยามเอาไปคั่วมันสิอันนั้นยากนะครับ
มันก็ปักกันเลย
อันนี้ปลาดุกเลี้ยงหรืออยู่บ่นี่
บ่แล้ว
ปลาดุกนาบ่นี่
ตัวนี้ยังกุดข้างหนึ่ง
วิธีเอาเงี่ยงออก เอาดินใส่บ่ให้มันมื่น กะหัก
เอาบ่เอาเลยปลาเสี่ยม เอาอยู่บ่
ปล่อย ปลาค่อใหญ่มันเหลือบ่นี่ มันคือบ่ต่ำวะ มันขึ้นไปเหนือบ่หั่น บ่อนเหนือๆ น่ะ
อยู่แถวนี้น่ะ
แต่ว่าลีนแห้งไปเลย ตะตือแห้ง
เบิ่งครับ
เอาโลด
โตปลา
ไล่ขากูมันหว่านแหหมู่ว่านนี่กูหว่านแหไปเว้ย
น้ำมันก็บ่เหม็นคง
บ่เหม็นยังวะ
ฝนหนึ่งก็ยังว่า
ฝนมันโผล่จังว่ากูคันใส่
สอนอีก
นี่เอาแหน่ซะก่อน
นี่บ่
ปลามันอยู่นี่
บ่ลงบ่
นี่
เหรอ
เออปล่อย
ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ขอเอาปลาคอใหญ่ๆนะครับมื้อนี้ เอาปลาฮีเดอร์น้ำพ่อก็มีขอเอาลงมานี่น้ำเย็น ฮันเดแดดบดแล้ว สอนมาสอนมา ได้บ่ได้บ่
บ่
ถือบ่ ได้พักกระเดิด
ก็ยังไง
บ่เอา
มันมีบ่
เอาแต่พวกปลาดุกปลาคอ เอ้ยอีดอยอีดอยอีดอย
มันฮ้อนเป็นอยู่บ่วะ
อันนี้ลูกโปเตนะครับ ที่คลิปอันนั้น3ตัวนี่เป็นลูกของโปเตที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเอาลงหั่นล่ะ
นี่ละอันนี้ละ
ลูกของโปเตเบิด3นะครับนี่ ตัวนี้สิคือแม่นี่ ตัวนี้
เอาออกได้ไหม
สอนไปทางตะเวนออกบ่พอ
จังไปแยงหน่อย กูว่าปลาลูกค้าอยู่หั่นมันสวบ
เอา
อิหยัง
ปลาคอเลย
ปลาคอ งุ่มแหไว้ โอ้แม่นงุ่มแยงไว้
แหกูซ้ำแขนยังบ่อยู่เนาะแหขาดซ้ำ
หั่น
ว้าย
ไปล่ะ โอ้ย
อยู่ในหั่น
ข่อยว่าปลามันสิเบิดมันบ่เบิดเนาะ
บ่เบิด
เหลือคือเก่า จักแล้วคือจังสุดหนึ่งพากันมาตึกเอา
บ่ขาดดอก
ตึกบักหลายเทื่อหนึ่งข่อยแล้วว่ามันสิเบิดล่ะ
มันสิเบิด
มันยังเหลือคือเก่า พากันมาตึกกับบักหลายเทื่อหนึ่ง
เอาลองให้บุญบ่มึง
ไปแล้วนะครับ โอ้หล่มหล่ม
มันว่ามันสิคักหน้าหนามบ่หนามอยู่บ่มีปานใดคนว่า
เอ้าปลาคอ
เอาขึ้นขึ้นมาหยังล่ะ
ไปเรื่อยๆบ่ต้องเอาขึ้นไปเรื่อยๆ
บ่เฮ้ย มันอยู่น้ำ
สิได้ปลาคอใหญ่อยู่บ่ถ้าเบิ่ง
มันแก่
ขี้ต้มเลิกบ่เอา
เลิกบ่ได้ไหนปลาพอมึงเลิกกลัว
บ่เอาขึ้นไสพอ
ขึ้นแก่นี่
มาเบิ่งนะครับ เพิ่นสิเอาขึ้นนี่ โดดออกซะน้อ <laughs>
เอาขึ้น
ลูกโซ่มันก็หนักเติบอยู่เนาะ
จับที่ละลูกมัน
บ่ล่ะ มันออกก็บ่
จับลูกมันจังสิ
บ่ทันออกบ่ทันออก ระวังมันโดดเด้ หรือออกล่ะ
โอ้ยปลาดุกอยู่
กลัวสิเอาตั้งแต่
ใส่เบิ่ง ออกแม่นบ่
เฮ้ย
เฮ้ยตัว
นี่ปลาคอตัวน่ะ
ไปพุ่น
ใส่มาใส่พี่บอง
ปลาคอใหญ่ยังอยู่ได้เลย
เอามันบ่ได้สอนน้ำฟัง
ฮะ
สอนน้ำฟัง
เออ ถ้ามันถือเขาขึ้นโลก
มันจังได๋ตัวใหญ่
ก็ทางก็แยงหน่อยเว้ย
วัดเขาฟัง เอ้า ป้า
ใส่ปลาข่อ
นี่
ตัวน้อยบ่
ตัวปลาดุกนี่อยู่นี่
ได้ปลาข่อตัวนี้ตัวเดียว
บ่รู้คือจังเห็น
แล้วก็ปลาเสื่อม
เกือบบาทตัวนี้ ตรงนี้
มันยำกินกันบ่จังหวะมันบาด
มันน้ำมันหนักหนา
ก็กระเดือดที่ตัวใหญ่ใช่ปะ
บ่ได้ปลาดุกนะครับตอนนี้
เอาแล้วปลากระเดือดเอาก่อน
เทื่อนี้
ตัวเดียวนี่ว่าใช้คือจัง
ตัวนี้จะคือแม่นะครับคือโปเต
ปลาดุกอยู่ไสซั่น
ดุกดิกโอ้แม่นบ่แม่นดุกดิกแม่ บักดิก อีด่า อย่าหยอกกันแห้งหลายเด้อ เอื้อยน้องนี่หยอกกันแห้งแห้งเลย <laughs> บักดิกดิกดิก เอื้อยน้อง
กระเดือด
อย่าหยอกกันแห้งก็ยังว่า อีนี่ก็เอื้อยอีนี่ก็น้องบ่ อันนี้ต้นบักหัวลิงนะครับนี่ สามโตเลยจะมันดึกแห้งครบหมู่เพิ่น
โอ้ยตั้งแต่มัน
ซ้อนอีก
ลูกไหน
ต้องนี่ละ
นี่บ่
เออ
ขึ้นไซพอบัดนี้
หมูกินแง่คือเก่า
คือบ่ไปสอนทางเหนือนั่นบ่อนมันหันมันบ่อนไปทางเหนือวังหันนั่น ปลาคอ
เอามันอยู่ทางฝั่ง
หันทางเหนือเด้อพ่อ มันบ่อน
จำปูเลยมันเป็นเลย
เออ
เป็นบ่ได้
พูนพูนไปพูนล่ะ
ปลาเลยเนี่ย
ปลาคอไปสอนทางเหนือนำ
จับดีเลยเว้ย
เอา
คือบ่เห็นปลาคอใหญ่โดดต่ม <laughs> ปลายามมันไข่ล่ะ เพราะว่าฝน บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้
เอ้ย ฮะ ยึดโยขึ้นโลด
อยู่หัน
แก้ขึ้นโลด
ติดนะครับติด
นี่
โอ้เหาะน้ำคือหอนคักแท้ โอ้มีหอนหรอขาบงู
โอ้ เอาไปไหนบ้าน
ใส โอ้ได้ปลาคออยู่ตัวนี้พี่น้องเบิ่ง
เอาแม่
แน่ไปมัน
ปลาดุกออก มันขาดไสนี่
มันขาด
ซ้ำพ่อปลาออกได้เนาะ
นี่ว่างนี่เอาโลด
ปลาดุกออกนะครับ
ถึงจะว่านเฮียจะว่านถึงเมื่อวานอยู่
ว่านอยู่ติมีแยงปานนี่
เขาปานนั้นน่ะเด้มันเข้าห้อยล่ะ
บ่
มันบ่ได้ล่ะ
มินอยู่น่ะกูว่ามินยังว่า
บ่บ่บ่มิน
แต่มันฝนมันตก
นี่นี่นี่ซ้อนอยู่นี่พ่อนี่
กูก็ลงนี่แล้วเฮ้ย
ออกบ่
มันปวดมือเห็นดิ
อันปลาคอตัวนึง
อุ้ย
งานเห็นบ่มันลอยไหมว่า
ไปซ้ำ
ปลามันมีอยู่เลยยังวะ
มันสิเบิ่งแยง
ใส่ปลานี่
ปลาคอวังหันตัวใหญ่ พอปิ่งอยู่
มันคือจังออก คือบ่เห็น
ขะมันออกไสเด้เนาะหรือมันบ่ได้อยู่ในแยงบ่
เอาออกในปลาเสียมหน่อยกัน
มันก็อยู่เลยเนาะ
เอาหัวมันไปเลย เสียเอาเองออกปลากระเดือ
นี่ซ้อนนี่บัดนี้นี่บ่อนนี่
ไม่เห็นหยัง
น้ำเขียวหลืมๆแต่ว่ามันบ่เหม็นน่ะอุ้ยคือเลิกแท้ บ่อนนี่
เอากูว่า ฝนมันตกใส่งานนั่นน่ะฝนมันตกใส่มัน
อย่าไปเฮ็ดขวดน้ำติล่ะอยากน้ำบ่
มันก็บ่ลงเขาก็บ่ลง
อยากน้ำซ้ำบ่
เอาเสียงเอาอันนั้นมาใส่ปลากระเดิดนั่นนี่
เอาหยัง
ปลากระเดือเป็นหมาหน่อยนี่
ใส่ในถุงนี่
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังอัน ส่อนของตัวนั้น ใส่ละปลากระเดิด เอาไปปิ้งให้หมานะครับนี่ มือหนึ่งก็ถือกล่องมือหนึ่งก็อัน
แม่นบ่
ปลากระเดิด ได้บ่ได้บ่อุ้ยออก
โอ้ย
เสียดาย ออกซ้ำ พอปิ้งอยู่ งุ่มงุ่มงุ่ม นั่นดิหัน เอาคืน
อยู่
โอ้เบิ่ง
เอานี่
เอาบาดอีกล่ะ
เอาไปละ
มันคือบาด
เอาไปโลดปลาบาดก็เอา บ่บาดเลยนะ
เบิ่งครับเบิ่ง
เอา
เบิ่งเบิ่งปลาค่อให้อีพ่อเอาอยู่นำอีพ่อ มืออันนั้นข้าถือกล่อง หั่นปลากระเดิดตัวหนึ่งหั่นเอามาใส่อันนี้
หมากัดนะ
ตัวใหญ่
มันไปกัดขวดน้ำเฮ็ดหยังล่ะหั่น
ตัวใหญ่มันไปใส่วะ
ใส่ละถุงอันเจ้าพอ แต่ปลาค่อกับปลาดุก
เอา
อู้เบิ่งเบิ่งครับ
หลายตัวอยู่ตัวนี้
พอปิ้งพอกินล่ะ ปลาดุกนาได้นี่เนาะ มันคือบาดเด้เนาะ นี่ล่ะซ้ำนี่ก็พอกินละตัว
ทำสิกิน
แดดแนวนี้มีแต่ฝนนั่นแหล้วเนาะ
แดดหลาย บ่ตึกดอกทองพูนเลย
โอ้ เอาไปซ้ำพอกินแล้วพอตัว
โอ้ย น้ำจนฮ้อน พอยังว่ามันแดด
เอาใส่ปลาค่อใส่พี่ เอาใส่ปลากระเดือด ไปแบ่งกันไปให้หมา
ผัดสีค่ำมาผัดสีลมแห้งซะแล้วเนาะ
มันบ่บาด มัน
มึงครับ
โอ้ย
มันบาด
น้อยเดียว
บ่บาดแล้วซ้ำ
นี่ปลาดุกนา ต้องหักเงี่ยงออก เอาดินใส่แน่เนาะ มันจังสิอันบ่มื่น
คักมันแล้ว
ส่อนอีกอยู่ว่าบาดรอบหนึ่ง
เอารอบสุดท้ายบัดนี้
ส่อนบุ้งนั่นละ ขึ้นมองตะเวนออกเลย
มีปลาเข็งปลาดุก
เอาอยู่บ่ ปลาเข็ง รอก็ปล่อย
แล้วก็ปลาค่อ
เอาอยู่บ่
ปล่อย ปล่อย
ปล่อยมันโดดพวกกระเทิน
เอาไหมมึง
เอารอบสุดท้ายพอกินแล้วล่ะ
ลงไปพุ่น นี่พ่อเขาหน่อย ลงมองมันเดียวเลย ไม่รู้ไม่เป็นไง
มันไข่แล้วนี่เนาะเอา
ฮอดออกลูกก็มี
เพราะว่าฝนมันมาละฝนหนึ่งนี่แล้วจังว่ามันอันนั้น
โอ้โหนี่ว่ะ มันเอาไปกินกับคนเบิดเลยนี่
ตอนนี้ก็แดดแห้งนะครับพี่น้อง แดดกล้า แดดแบบเอา
เอาถือเอา
เกียงเอาไป
มาถือไปไว้ไสล่ะนี่
ถือไปหาน้ำ
ไปตาผมอ่ะ ตอนกลับลงบ่
ก่อนว่าไปพุ่นโลด
ปลาอยู่ในนี่ครับพี่น้องเบิ่ง
ตรงนี้ยังหอยมันลงไหวนี่
เออจังโยนเธอเดียวก็ได้
บ่สอนเพิ่นแยงเลย
แยงมันเป็นหยัง
แยงมันก็สอนตัวเขาขาดกันยังมันเขาขาด
ขาดคือกัน
โอ้โหนี่
ไปย่าง
มาลงไสบัดนี้
ย่างลงไปน้ำโต
ลงพี่บ่ มาสามตัว <laughs> นั่งอยู่ห่ม ปลาอยู่ในมือผมเด้อครับพี่น้องตอน
นู่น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 น่ะเห็นบ่น่ะ
หั่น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 เร็ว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  อ้าวมันจักซ้ำ บ่ทันมัน
มันมีเหี้ย
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
นี่ โอ้ ปลานี่
มันหูตัวว่าคนถ่วงมันปลาก็ได้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย ได้อีกตัวหนึ่ง
ไปพุ่นมันประมาณ
พวกนี้ พวกนี้ม้านปลา ม้านไก่นะครับ <laughs> สิขาทิ่มอยู่ สอนมา สอนมา อู้ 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 อู้
เดี๋ยวนะ ให้เราดู
ปลาค่อสีขาว ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งอย่าให้มันโดดจมออกได้ ยก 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 ยกมาพี้ หั้นเด้ ระวังน้ำ
ตัวเดียว บ่รอ
ตัวเดียวก็เอาตัว ถืกน้ำเด้หั่น นะ นี่ครับ
ที่น้ำก่อนกู
นี่ปลาค่อ พ่อระวังมันโดดได้หั่น
เพราะว่ามันกำลัง
มือใหม่ยังมาตึก
มีฮอดปลาเสื่อมนำ
มา
นี่
ต้มมา
เอาใส่ อีนี่ก็คุบปลาเก่งคักมึง
โอ้ ได้หลายแล้วบ่
ส่วนนี้อยู่บ่ได้ว่า
พอแล้ว
พอแล้ว
พอกัน ไปล้าง
มื้ออื่นฝนบ่ตกต้องอันนั้น ต้องสอน เดี๋ยวตึกแหให้พี่ไก่มึงเอาไปขาย
เออ กูยังมาปลามันยังได้อยู่ว่ะ มาเบิ่งยังมื้อเช้ายังมาคุยลงตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ อ้า ปลามันโคตรเลยว่ะ
ได้หลายแล้วนะครับ ก็พอแล้วเอาไปกินมื้อนี้
ไปขังไว้ ล้างเส้น มันมีทุกคน ล้างแง่ง
ว่ากูที่แรกกูไปเสี่ยง
โอเคนะครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง และขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ติดตามสุขุสุคนนะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ